สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ Off road camping cooking lifestyle วันนี้ผมอยู่อู่ ดวงจักรมอเตอร์หัวหินนะครับอู่ซ่อมรถแลนด์หัวหินนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับว่า เนี่ยครับคันเหลืองนี่ ของเพื่อน ภูรินะครับ ทำช่อง วิวไฟเดอร์นะครับวิวไฟเดอร์เนี่ยครับคันนี้นะครับ เพื่อนพี่ภูรินะครับกำลังจะเสร็จแล้ว เหลืออีกนิดเดียวนะครับ คันนี้เป็นใช้ winch เรียกอะไรนะ winch ไฮดรอลิก ของ Land Rover ด้วยนะครับ ของแรงของแท้ด้วยนะครับ เป็น winch ไฮดรอลิกนะครับ หายากไม่ค่อยเจอ เครื่องอีซูซุ เครื่องอีซูซุ ทำหลายอย่างนะครับคันนี้ ช่วงยาวแต่งสวยนะครับคันนี้ ดูช่วงล่าง เดิมๆหมดอะ ข้างหน้าตรงนี้สวย ไฟตรงนี้สวย นี่ครับ ชุด ไฮดรอลิกที่จะไป winch ไฮดรอลิก นานๆจะเห็นสักคัน เนี่ย เกือบเสร็จแล้วนะครับเกือบเสร็จแล้วอันนี้ สวยงาม ของผมอยู่นี่ครับ ยังไม่เสร็จเลย ทำไปเรื่อยครับ เหลือโครง ที่จะสั่งมาใส่ เต็นท์ข้างบนนะครับ ยังไม่มา เกือบแล้ว คันสีไข่ไก่นี่เครื่องมาแล้วนะครับ จอดอยู่นานเลยครับนี่เครื่องอยู่นี่ เครื่องนี่มาจากมาเลเลยนะครับ สั่งตรงมาเลยครับ TD 2005 สั่งตรงมาเลย สำหรับคันนี้อัปเดตนี่ เสร็จหมด เกือบทุกอย่างแล้วนะวิ่งได้แล้ว มาตอนแรกนี่มามีแต่โครงเลยครับ กระบะซีรีส์วัน ช่วงยาวนะครับ เครื่องไปแล้วคานเทินพร้อมวิ่งได้หมด ไฟทำแล้ว เหลือ เบาะเหลือติดแอร์ปุ หลังคา ปุหลังคา ยางช่องยางนี้ เก็บรายละเอียดอีก ไม่เยอะนะครับคันนี้ โอ้โห มานี่ มาแต่โครงนะครับ โอ้ฝ่าจะปลุกปั้นได้ คันนี้นี่สุดยอด นะฮะ ทางน้ำมันก็มาแล้ว ท่อ ถังน้ำมัน คันนี้ช่วงสั้นนะ คันนี้ช่วงสั้นก็ หายากนะครับคันนี้ แต่จะเป็นซีรีส์2นะครับตาอยู่ข้างในครับตาไฟอยู่ข้างใน คันนี้นี่โอ้โหหายาก เนี่ยเพิ่งเคยเห็นเนี่ยครับ มีใบนี้ด้วย ติดเป็นแผ่นทองเหลืองเลย ตู้ก็ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ตู้กระจกยาวไปนู่นเลย คันนี้ทำหลายอย่าง จอดยาว ช่วงล่างไม่น่าจะเป็นของแลนแล้ว นี่ของผมก็ เหลืออีกนิดหน่อยนะครับเหลืออีกนิดหน่อย รอโครงอย่างเดียว โครงมาเต็นท์มาเต็นท์มาเรียบร้อยแล้วออนนิ่งมาเรียบร้อยแล้ว นี่รอ เหลือโครงอย่างเดียวนะ โครงมาเสร็จแน่ พร้อมลุย การจอดอยู่นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ของยังไม่มาเอาเลย วิ่งได้แล้วครับ